สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่น Blox Fruits อีกแล้ว ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับ challenge หรือว่าคลิปวิดีโอฟาร์มผลไม้ยันเวลตันนั่นเองนะผมซึ่งก็เราก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะซึ่ง วันนี้เนี่ย เราก็จะมาฟาร์มจนเวล700ไปโลก2ได้เลยนั่นเองนะผมซึ่งผลที่เราจะใช้ฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอีกทีนะในผลในพวกนี้นะซึ่งเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรนะซึ่งนั่นแหละก็น่าจะ เมื่อกี้มีอะไรนะครับก็น่าจะสุ่มผลจากในคลังของเรานั่นเองนะซึ่งผมไม่สามารถสุ่มผลได้นะเพราะเงินก็ไม่พอนะในการสุ่มนะ ก็ผลที่เราจะได้ใช้ก็ประมาณนี้นะมาดูกันว่าเราจะได้ใช้ผลอะไรในการฟาร์มยันเวล700นั่นเองนะผมซึ่งมาดูกันว่ามันจะลำบากลำบนแค่ไหนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปพูดแบบนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะถ้าพร้อมรับชมคลิปแล้วก็ไปกันเลยแล้วกันนะผม let's go ครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการเรียกวงล้อหัน3เป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งมาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ผลอะไรนะก็นั่นแหละก็ช่วงนี้ก็เสียงผมอาจจะแปลกนิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็นหวัดนะซึ่งมันเข้าหน้าหนาวแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ผลอะไรนะก็ขอสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสุ่มกันเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ก็โอเคครับผมมาดูว่าเราจะได้ผลอะไรนะผมก็นั่นแหละมา เราจะได้ผลอะไรในการฟาร์มยันเวล700นั่นเองนะครับมาดูว่าเราจะได้อะไรจัดไปเลยแล้วกันคลิก แทมแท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 ม ผลที่ออกก็คือ บากี้ โอ้ยผลบากี้ก็โอเคนะครับ เราได้ผลบากี้นะเหตุผลที่ผมเอาผลบากี้มาใส่เนี่ยก็คือผลบากี้เนี่ยเป็นผลที่ damage ค่อนข้างเบาแล้วก็ นั่นจะสามารถช่วยในการฟาร์มได้ค่อนข้างยากด้วยนั่นเองนะซึ่งเพิ่มความ hard ให้ตัวเองเลยเนาะซึ่งถึงจะเป็นผลที่ฟาร์มน้อยก็ตามแต่เถิดแต่ผมจะฟาร์มเวลยัน700ตามที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปอะเนาะก็โอเคไปเดี๋ยวเรามาใช้ผลบากี้ฟาร์มกันเลยแล้วกันนะก็โอเคตัดเลยแล้วกันนะผม สวัสดีจ้าผลบากี้น้อยสวัสดีจ้าผลบากี้ กินเลยแล้วกัน จัดไป บากี้ ใช้ผลบากี้ในการฟาร์มเยี่ยมแน่นอนแต่ก็ยังดีที่ผลบากี้สามารถตี M1 ได้นะก็โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยแล้วกันจัดไป โอเค รับ quest 2ไม่ได้ฟาร์มได้แค่ quest แรกก็รับ quest แรกไปแล้วกันนะก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ โห damage 400ครับ damage 200ครับโอ้โหยากแน่ๆอันนี้ เยี่ยมแน่นอนอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย มานี่เร็ว แต่ความเร็วโจมตีมันก็ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ข้อเสียคือ damage เบามาก เอาฟาร์มอย่างนี้ไปอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะถ้าผมฟาร์มก็ประมาณนี้แหละซึ่งถามว่าเราฟาร์มยันเวล800ไอเวล700จริงไหมก็ประมาณเวล700แหละแต่มัดผลถึงจะตันแล้วก็ไม่เป็นไรนะเราก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเราก็จะใช้แต่ผลในการโจมตีนะซึ่งก็โอ้โหเขาโหดจัดๆแน่นอน เรียบร้อยเกือบตาย ก็โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรา ฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะซึ่งก่อนนี้ก็จะไม่มีอะไรละเพราะว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราทำไปก็มันก็ไม่มีอะไรเนาะก่อนนี้ ก็โอเคเดี๋ยวเราเร่ง speed ฟาร์มกันเลยแล้วกันนะต้นคลิปก็เปิดมาเร่ง speed เลยก็เดี๋ยวผมค่อยเอาแบบไอ้พวกแก่นความรู้ไปไว้ในแบบไอ้พวกหาของแล้วกันนะ ผมมันยังตีได้อีกเหรอขนาดตายเนี่ย คือผมบอกแล้วว่าฟาร์มยากนะไม่ต้องห่วงเลยนะผมอาจจะใช้วิธีที่น่าเกลียดก็คือการย้ายเซิร์ฟแล้วก็ตีบอสนั่นแหละเพราะมันเป็นวิธีที่ฟาร์มเวลไวที่สุดละ แต่ก็อาจจะ ไม่ทำอย่างนั้นเพราะเราฟาร์มธรรมดาก็ฟาร์มได้แหละเนาะก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราเร่ง speed ฟาร์มกันเลยแล้วกันก็โอเค ตัดเลยแล้วกันครับ โอเคผมหลังจากที่เราฟาร์มเนี่ยยันเวล575เนี่ยเราสามารถรับ quest ต่อไปได้คือบอสเอเนลนั่นเองนะซึ่งบอสตัวนี้ก็จะมีของ drop ด้วยนั่นเองนะซึ่งของ drop ของเขาก็คือ ติไอโพวี1นั่นเองนะซึ่งโอกาส drop อยู่ที่ประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นแหละซึ่งนั่นแหละของ drop ก็มีประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะก็โอเคไปกันต่อเลยแล้วกัน ก็โอเคไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะ ซึ่งก็นั่นแหละเดี๋ยวผมมารับ quest บอสตรงนี้ก่อนนะครับผมซึ่งก็มันเหลือก็อีกไม่กี่เวลนะผมก็ประมาณ 50 กว่าเวลนะผมเราจะสามารถย้ายเกาะได้ไปเกาะ Water Seven นะเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็จะทำการฟาร์มบอสที่เราไม่ได้ตีกันถามว่านานมันก็นานอยู่แหละเนาะก็บอสตัวนี้ก็มาทักทายสักหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ก็ผมก็จะค่อยๆตีไปแล้วกันนะซึ่งถามว่าผลบาร์กี้เนี่ยเป็นผลที่ฟาร์มยากไหมก็ยากในระดับหนึ่งนะไม่ได้ถึงขั้นแบบใช้ไม่ได้เลยนะเป็นผลที่แบบดีกว่า ผลยางเอาง่ายนะผมดีกว่าผลยางเลยนะผมพอเล่นแรกๆผมรู้สึกว่ามันยากนะแต่พอเล่นไปๆมา มันรู้สึกว่าพอเราชินปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นอยู่นะมันเล่นแบบมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะมันก็พอแบบ ไปได้อยู่นะผมไม่ได้แบบถึงขั้นแบบฟาร์มยากแบบฟาร์มยากจนท้อไม่ได้ขนาดนั้นนะอันนี้คือแบบยังมีหวังอยู่นะครับซึ่งก็โอเคหลังจากที่เราตีบอสนี้เสร็จแล้ว พูดแบบสิหลังจากที่เราตีบอสตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันต่อเลยนะซึ่ง quest ที่เราจะรับก็เป็น quest 550เหมือนเดิมนะซึ่งเพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดไปเลยตอนที่แบบ ฟาร์มเวลมันช็อตไปแล้วกันนะเราจะตัดไปตอนที่แบบเวลมันเด้งเลยแล้วกันนะก็โอเคครับผมตัดเลยแล้วกันนะครับผม let's go ครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราฟาร์มถึงเวล600นะผมก็เรายังไม่สามารถย้ายเกาะได้นะผมซึ่งเราจะสามารถย้ายเกาะได้ตอนที่เวล625เวลนั่นเองนะผมซึ่งถามว่าตอนนี้เราต้องฟาร์มอีกเท่าไหร่ครับเราต้องฟาร์มอีก24เวลครับสามารถไปเกาะสุดท้ายได้ก็คือเกาะ Water 7นั่นเองนะผมซึ่งมาดูกันว่าไอเกาะ Water 7เนี่ยเราจะฟาร์มนานหรือเปล่านะผมซึ่งไอเกาะนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราตัดกันเลยแล้วกันนะก็โอเคครับผมเพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราฟาร์มเวลใกล้จะเสร็จเลยแล้วกันนะก็โอเคครับผมตัดเลยแล้วกันนะผม โอเคผมหลังจากที่เราฟาร์มยันเวล626นะผมเราก็สามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะซึ่งเกาะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเกาะ เขาเรียกอะไรนะ Water Seven นั่นเองนะหรือว่าเกาะน้ำนั่นเองนะ เกาะน้ำพุอะไรเอาง่ายนะผมซึ่งก่อนที่เราจะไปเกาะน้ำพุเนี่ยผมก็จะฟาร์มมาร์ทให้มัน เป็น630ก่อนนั่นเองนะผมซึ่งเพื่อให้มันไม่ตีผมไม่เข้านะ ซึ่งเพราะว่าไอ้เกาะ Water Seven เนี่ย monster มันใช้ดาบกันนะผมซึ่ง ผมก็บังเอิญสุ่มได้ผลบาร์กี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะฟาร์มง่าย อยู่พอสมควรนะผม แต่สุ่มได้ผลสั่นเนี่ยก็จะดีอย่างหนึ่งนะก็คือเราสามารถใช้คลื่น wave กวดได้เลยนะ กวด monster ตรงนั้นได้เลยนะแต่ข้อเสียคือคลื่น wave มันใช้บนเกาะสกายไม่ได้เนาะ แต่ผมว่าตูก็สะดวกสบายตรงที่เราสามารถเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้นะแต่300ไม้นี่ก็เอี่ยมอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะเดี๋ยวเราจะฟาร์มกันจนกว่าจะเวล630เลยแล้วกันก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะก็โอเคครับก็ผมก็จะฟาร์มประมาณนี้แหละก็โอเคเจอกันตอนที่ผมมาร์คครบเลยไอเวลครบเลยแล้วกันนะก็โอเคเจอกันนะผม โอเคก่อนที่เราจะไปเกาะ Water Seven เนี่ยผมทำการฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งเงินผมก็มี 590,000 นั่นเองนะซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกันดีกว่านะเอาไว้ใช้ในคลิปหน้านั่นเองนะ ดูกันว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรนะ110,000ดูว่าเราจะได้ผลอะไรนะผม เกลือ ก็ โอ้โหเกลือเรียบร้อยครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงเกาะ Water Seven เลยแล้วกันก็โอเค ตัดเลยแล้วกันเดี๋ยวผมไปตีอาลองแป๊บ โอเคผมตอนนี้เราก็ได้ทำการมาถึงเกาะ Water Seven เป็นที่เรียบร้อยนั้นนะผมซึ่ง เราก็ฟาร์มอีกแค่70เวลเราก็สามารถ ไปอันได้เลยนะซึ่งมาดูว่าเขาตีเราเข้าหรือเปล่า ตีเข้า ลืมไปมันต้องฟาร์ม10 มาร์นี่หว่าแล้วผมมาฟาร์ม5 มาร์แต่ก็ไม่เป็นไรโอเคก็ นั่นแหละเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะก็ฟาร์มน่าจะค่อนข้างยากนะเพราะว่า เขาอยู่ค่อนข้างห่างกันนะแต่ผมก็สามารถลากเขาพวกเขามารวมกันได้มั้ง ใช่ พวกเขาค่อนข้างตีถี่พอสมควรนะเนาะซึ่งก็ไม่เป็นไร เขาอยู่ห่างกันมากเลยนะดูจากทรงแล้วไม่ต้องดูจากทรงหรอกเขาอยู่ห่างกันมากๆเลยนะ แต่ก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะก็ค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันนะ ซึ่งก็โอเคผมก็จะ ใช้ภาคแทนแล้วกันผมขี้เกียจพูดละเพราะภาคก็น่าจะโอเคกว่านะซึ่งก็โอเคเดี๋ยวผมให้ ตัวผมเองภาคเลยแล้วกันก็โอเคตัดไปเลยแล้วกันนะตัดเลยก็บ้าละ ก็ตัดเลยแล้วกันนะก็โอเคเดี๋ยวผมจะพากเองแล้วกันนะก็นั่นแหละหรือไม่ก็ดูแบบเร่ง speed ฟาร์มไปเลยแล้วกันนะก็นั่นแหละเนาะก็โอเคไป กันเลยแล้วกันเพราะตรงนี้น่าจะน่าเบื่อแหละเพราะว่ามันอยู่ห่างกันมากเลยนะก็โอเคไป โอเคผมหลังจากที่เราฟาร์มถึงเวล 650 เนี่ย เราก็จะสามารถรับ quest ต่อไปได้คือ quest ของเวล 650อะเนาะซึ่งก็จะเป็นมอนใหม่ก็คือมอนตรงจุดนี้นั่นเองนะ ซึ่งถามว่าผมจะฟาร์มตรงจุดนี้ ยาวเลยไหมก็ถามถ้าถามงั้นก็เสียใจด้วยนะ ผมไม่ได้ฟาร์มตรงนี้ยาวนะ ผมก็จะกลับไปฟาร์มจุดเก่านั่นแหละเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย ผมมองว่ามันค่อนข้างฟาร์มยากแล้วก็ห่างจากจุดรับ quest พอสมควรเลยนะ ผมก็เลย ขอฟาร์มตรงจุดเก่าแล้วกันนะผมการแก้ปัญหานะก็เลยปัญหามันเยอะแหละเอาง่ายๆนะผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกว่านี้อีกนะ ซึ่ง ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการฟาร์มตรงจุดเก่านั่นเองนะผม ซึ่งก็ไม่ต้องเสียใจไปส่วนโลก2เนี่ยเดี๋ยวเรา ไม่ spoil แล้วกันโลก2ผมยังไม่ได้อัดเลยนะก็ส่วนคลิปนี้ก็ผมอ่านวันที่22นะก็ถ้าเห็นคลิปนี้ลงวันไหนก็แปลว่านั่นคลิปดองนะหรือไม่ก็อาจจะลงวันนี้เลยก็ได้ถ้าตัดทันนะก็เอาแหละผมก็จะฟาร์มแค่ประมาณนี้แล้วกันนะก็โอเคผมเดี๋ยวเราตัดไปที่ ตอนที่เราฟาร์ม quest อันต่อไปเลยแล้วกันนะผมไม่ใช่ quest อันต่อไปดิ quest เดิมเลยแล้วกันนะก็โอเค เจอกันนะผมไปเลยแล้วกัน โอเคผมหลังจากที่เราฟาร์มถึงเวล 675 เนี่ยเราก็จะสามารถรับ quest บอสได้นั่นเองนะซึ่งไอ้ quest เนี่ย มันจะมีบอสตัวนี้มีของ drop ด้วยนะผมเป็นแว่นนะถ้าจำไม่ผิดอะนะซึ่งผมไม่รู้ว่าแว่นตัวนี้เปลี่ยนหรือเอาออกไปหรือแล้วหรือเปล่านะคือผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ก่อนมันเอามีนะผมมีของ drop นะ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะตีเขากันนะซึ่ง คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าผมได้ใส่โค้ดคูณ2นะครับผมคูณ2มาร์ทนั่นเองนะเอ้ยคูณ2เวลนั่นเองนะผม EXP นะทำให้ EXP ของผมเนี่ย ขึ้นเร็วมากๆเลยนะผมก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะตีบอสไปแล้วกันนะซึ่งเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ของ drop จากบอสหรือเปล่านะซึ่งแต่ก่อนบอสชื่อแฟรงกี้นะแต่ตอนนี้ผมขอเรียกว่าบอสไซบอร์กเฉยๆแล้วกันนะเพื่อไม่ให้มันโดนลิขสิทธิ์อะนะเพราะเกมมันโดนฟ้องลิขสิทธิ์หลายรอบแล้วเราก็จะไม่พูดเรื่องนั้นกันนะเราจะไม่เจาะลึกขนาดนั้นนะก็โอเคก็ นั่นแหละเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะก็โอเคครับน่าจะไม่มีอะไรให้พากกันแหละเนาะก็โอเคตัดเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมหลังจากที่เราตีบอสเสร็จเนี่ยถามว่าบอส drop อะไรไหมก็ไม่ drop ครับเกลือครับรอบนี้เกลือแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะซึ่งผมก็จะรับเป็น quest อันแรกเหมือนเดิมนะผมซึ่งไอ้ quest ตัวนี้ก็เป็น quest ไอ้อันแรกที่เรามาฟาร์มนะเกาะวอเตอร์เซเว่นแห่งนี้เนาะ ซึ่งโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรนะสำหรับเกาะนี้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมฟาร์มแบบเสร็จเลยแล้วกันนะ พร้อมที่จะไปโลก2เนาะจะมี quest ให้อีกทีนะซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวผมไปเสียเวลากับ quest ตีบอสแล้วกันนะก็โอเคตัดเลยแล้วกันนะผม พูดหน่อยสิก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มบอสกันเลยดีกว่านะ ซึ่งก็อย่างน้อยก็ยังมีคนมาช่วยฟาร์มเนาะ ไม่เชิงก็มาช่วยฟาร์มหรือเปล่า วัดทีโดนด้วยวัด จอเขาน่าจะฆ่าให้แล้วแหละเนาะซึ่งก็นั่นแหละ เรียบร้อยเวล700ยินดีด้วยที่ถึงเวล700พร้อมสำหรับการไปโลกต่อไปหรือเปล่า พร้อมสิครับรออะไร ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาดู quest กันละกันนะว่า quest มันมีอะไรบ้างนะในการทำนะ ซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะมี quest ถ้าจำไม่ผิดนะให้เราไปคุยกับคุกอินเทลดาวนะซึ่งก็ประมาณนั้นแหละ ซึ่งเราไปคุกอินเทลดาวกันนะครับผม ใช่ ไม่ต้องเรือหรูหรอกเรือหรูลืมไปว่าแม่งไม่ใช่ไอดีหลักไอดีหลักมันมีเรือเร็วไงไอดีนี้ไม่มีนะซึ่งก็ เราเอาเรือขับเรือไปแล้วกันเรือ0 บาทมันค่อนข้างอันนั้นเกินไปเราเรือนี้แล้วกัน โอเคค่อยโอเคขึ้นหน่อย ก็โอเคเดี๋ยวเราไปที่เกาะ อินเทลดาวเลยแล้วกันนะก็โอเคครับเจอกันที่เกาะแล้วกันนะ พูดใหม่สิโอเคครับผมเจอกันที่เกาะแล้วกันนะก็โอเคตัดเลยแล้วกัน โอเคผมเราได้ทำการมาถึงที่เกาะนี้มันที่เรียบร้อยนะให้เรามาคุยกับ เขาเรียกอะไรนะแบบเหมือนเป็นผู้คุมเรือนจำคนนี้นะผมให้เรามาคุยกับเขานะผมพูดคุยนะ ซึ่งเขาก็จะบอก เขาก็จะให้กุญแจมานะแล้วเขาก็บอกว่าเราต้องตามหา เราต้องตามไปกำจัดเขาก่อน ที่เขาจะยึดของโลกมึงมีพลังขนาดเลยเหรอเราต้องไปฆ่าเขาก่อนก่อนที่เขาจะยึดครองโลกได้ซึ่งเขาจะให้กุญแจเรามานะซึ่งไอ้กุญแจตัวนี้แหละให้เราไปตรงที่เกาะน้ำแข็งตรงนั้นนะครับผมเกาะเยตินั่นเองนะก็ นั่นแหละเดี๋ยวเราบอกอีกทีว่ามันใช้ยังไงนะก็โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงเกาะเลยแล้วกันนะก็อาจจะตัดเยอะนิดหนึ่งนะก็นั่นแหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราไปถึงเกาะเลยแล้วกันนะตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะก็โอเคครับตัดเลยแล้วกัน โอเคผมหลังจากที่เรามาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยนะให้เรามาตรงถ้ำที่คำตรงนี้นะผมให้เราเดินเข้าไปเลยนะครับ พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีประตูตรงนี้อยู่ให้เราเอากุญแจไปใส่ตรงนี้นะผมประตูมันก็จะเปิดประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราทำการฆ่าบอสตัวนี้ซะนะผมชื่อว่า เป็นบอสน้ำแข็งอะไรเนาะบอสใช้ผลน้ำแข็งซึ่งก็ระวังการโจมตีของเขาให้ดีๆนะเดี๋ยวเราจะตายเอานะผม โอ้โหน้ำแข็งเก่าคิดถึงว่ะเห็น skill แล้วแม่ง ซึ่งผมก็กำลังจะตายเดี๋ยวนะ ตาย โอเคประตูไม่ปิดนะผมถ้าเราตายเราก็สามารถมาเริ่มใหม่ได้ประมาณนี้นะผม ก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่ต้องกลัวนะว่าตายแล้วแบบพี่เราต้องตายแล้วเราต้องไปเอาประตูเราไม่ต้องเอากุญแจมาเปิดใหม่ไหมไม่ต้องนะผม แต่เราเลือดมันจะรีนั่นเองนะคือนั่นแหละถ้าเรามาตีใหม่เลือดมันจะรีนะ ซึ่งก็ระวังกันนิดนึงนะครับผมอย่าตายเหมือนผมแล้วกัน ผมพลาดเฉยๆเลยตาย โดนคอมโบไปซะ หรือจะสู้ เอาจริงนะถ้าเราไม่เข้าใกล้มันเราก็ไม่ตายนะแล้วก็ทำการปิดฉากเลยแล้วกัน เรียบร้อย ไปคุยกับนักสืบอ๋อโอเคพูดคุยกับนักสืบอีกครั้งโอเค โอเคเราว้าไปที่ Water Seven แล้วกันเพราะว่าเกาะน่าจะใกล้กว่าแล้วกันนะ พูดแบบสิเกาะมันน่าจะใกล้กว่านะก็ใกล้กว่าจริงก็แหละซึ่งก็ให้เรากลับไปคุยกับ นักสืบอีกทีนะผมเรียกว่าอะไรนะผู้คุมคุกไปแล้วเรียกผู้คุมคุกอะไรอ่ะง่ายดีเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะ ให้เรากลับไปคุยกับผู้คุมคุกอีกทีนะผมนี่เดี๋ยวเรากำลังขับไปเราหนึ่งให้เราขับไปคุยกับเขานะซึ่งก็นั่นแหละเหมือนเดิมครับตัดเลยละกันนะผมก็โอเคเจอกันตอนที่เราถึงเกาะเลยละกันนะครับก็นั่นแหละเนาะ โอเค เรามาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เรากลับมาคุยกับเขาอีกครั้งนั้นก็คุยตามภาษาปกติแหละ ก็เรากลับไปคุยกับเขานะผมก็บอกว่าโอ้น่าสนใจเขาคิดว่าอยู่ในทะเลโลกสองคืออะไรวะคือดาบหรือเปล่า ฉันมีกัปตันที่สามารถพาคุณไปที่นั่นได้ เขาจะมาพบคุณที่เกาะน่าจะเป็นเกาะไอเกาะกลางเลยนะขอให้โชคดีนะผมก็ ให้เราไปทำการให้พูดใหม่สิให้เราทำการไปที่เกาะแรกนะผมเกาะไม่เกาะแรกเดี๋ยวมันเป็นเกาะกลางนะผม เกาะที่ขายผลไม้ปีศาจนั่นเองนะให้เราไปทำการ พูดใหม่สิให้เราทำการไปเกาะนั้นนั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยวเราเสกเรือใหม่นะเพราะว่าเรือมันบั๊กเนาะ ก็โอเคไปเดี๋ยวเราเจอกันที่เกาะ เกาะไหนเอ่ยเดี๋ยวเราเจอกันที่เกาะกลางนั่นเองนะผมเกาะตรงนั้นนี่เกาะนี้เกาะนี้ เกาะที่มันอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางเกาะอยู่ข้างๆเกาะเกาะต้นไม้นั่นเองนะหรือเกาะลิงนั่นแหละ ถ้าไปตรงเกาะนี้นะผมเกาะนี้เกาะนี้ อันนี้คือเกาะโจรเกาะแรกนะเกาะแรกมันอยู่หน้าเกาะแรกอะเกาะโจรเกาะแรกเอาง่ายนะผมก็ต้องให้เราทำการขับไปตรงเกาะนั้นนะก็นั่นแหละเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงเกาะเลยแล้วกันนะก็โอเคครับ ตัดเลยแล้วกันนะ โอเคมาถึงเรียบร้อยแล้วเกาะแรกนะครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยเกาะแรก นะครับ เอ้ยไม่ใช่เกาะแรกมาถึงเรียบร้อยแล้วเกาะกลางซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากันนะว่าให้เราเขาจะนำพาเราไปโลกสองนะซึ่ง นั่นแหละนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะซึ่งก็เขาอยู่ตรงนี้นะก็โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปโลก2กันเลยดีกว่านะก็โอเคครับไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมสำหรับการผจญภัยในโลกหนึ่งก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะผมในการผจญภัยโลก2เนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะเจออะไรใหม่บ้างหรือเปล่านะจะเจออาวุธที่โหดมากกว่าเดิมบอสที่เก่งมากกว่าเดิม monster ที่โหดมากกว่าเดิมหรือว่า ผลไม้ปีศาจที่ค่อนข้างเทพและโลก2สามารถ trade ผลได้ด้วยมาดูกันว่าผมจะ trade ผลอะไรได้บ้างนะซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอในรอบนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะผมก็โอเคเจอกันนะผมไปละนะผม